ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเกม Cookie Run เพราะว่าผมเล่นตาม LungPee เออเอาจริงๆเลย แล้วก็อยากชนะเพื่อน เออ ดูเนี่ยแม่งเล่นกันแต่ละคน ห้าล้านเงี้ย โอ้โห เออ ดูมาดูมา นี่ครับ อี แอล ที Pop เงี้ย โอ้โห แต่ละคน ทั้งนั้น สามล้าน สองล้าน แล้วก็ผมเล่นรอบเดียว ดูว่าได้เท่าไหร่ เออ มา เริ่มเลย มาละ เออ มา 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 เอ้ย เอ้ย ไม่ชนะให้แม่งรู้ไปรอบนี้ เอาแบบ ได้สักสองล้านยังดีอะ หลังจากได้ล้านหนึ่งมานาน เออ มา มา ตัวแม่งยักษ์แล้ว เออ ดูว่าวันนี้เราจะแซงได้กี่คน ดูว่าง่ายเราอาจจะมาโชว์ความกากอะไรก็ได้รอบเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันจะ มันจะชนะเพื่อนหรือเปล่า เล่นในนี้ อาจมันก็อาจจะกระตุกกระตุกหน่อย เพราะว่าผม render วิดีโออยู่นะครับ เออ มา อย่างน้อยต้องได้สักล้านหนึ่งอะ เอ้ย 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 อย่า อย่ากระตุกมากครับพี่ อย่าแพ้ เออ ให้มันลื่นๆหน่อย เออ อย่างนี้แหละ สุดยอด เฮ้ย ระวัง ระวัง โห กะจะให้ตายอย่างเดียวเลย เรียบร้อย นั่นแหละ สุดยอด ไปลง มา โอ้ยไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่ รู้สึกว่าในนี้มันจะ ลื่นแบบ แบบกระตุกกระตุก กระตุกมากอะจริงๆ เออเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เดี๋ยวLungPeeเล่นบ้างเราก็อยากเล่นบ้าง ขอรู้โปรแกรมนั่นแหละ อยากเล่นทันที เออ เอาดิเอาดิ มีชนะให้มันรู้ไปวันนี้ อย่างน้อยก็ต้องแซงได้ทุกคนอะ ไอ้ซอมบี้นี้แม่งตดแล้วนะเอาจริงๆอย่างซกมกอะ เอ้ยเอาดิ โอ้ จบกัน ก็จบที่ประมาณแปดแสนนะ ผมว่านะ โอ้โห ทันใดนั้นเน็ตก็หลุด ไม่เจ๊ง รอแป๊บนึงครับ ดูว่าได้กี่คะแนน อืมทำไมมันกระตุกค้างๆกึกกึก ไม่จริง เออและดาวน์โหลด Data เร็วๆๆพอที่เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์มันอยู่ไหนเนี่ย ไปถล่มแม่งเลยโหโหลดช้าเหลือเกิน ดูดิ เอา เอา มาแล้วเออนั่นแหละ ดูดิว่าได้อะไร ขอดูแต้มก่อนเลยครับ last game ได้เท่าไหร่ โอ้โหแปดแสนสามหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบกับอีกสามเก้าสี่เหรียญ เอ็กซ์ พี อีกพันหกแปดเจ็ดนะครับผม ก็สรุปแล้วผมไม่แซงใครเลยอ่าแต่ได้เป็นเวลสิบห้า โอเค อ้าว แล้วตั้งผมกลับมาร้อยได้ไงเนี่ย เออนั่นแหละ ขออัพนี่ก่อนจากลา เร็ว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  นั่นแหละโอ้อย่ามาโชว์ดิ ปล่อยไปปล่อยไปเราไม่สนใจ พอแล้ว Puppy Cookie Unlock ผมรู้แล้ว นั่น เอ่อเร็วดิ Coffee Cookie ไหนวะ อ๋อนี่นะไม่เอาหรอก ก็ วันนี้ก็เป็นแค่นี้นะครับก็สรุปแล้วผมไม่แซงใครแต้มวันล้านห้าอยู่เหมือนเดิมเลยแหละอ๋อมีพวก พี่เฮงเรา ปิงเงี้ยโอ้โหแล้วก็สาวๆที่อื่นอีก เยอะแยะ สรุปแล้วคนเก่งสุดก็คือ คุณวัฒนาเราคนเดิมนะครับแล้วก็คุณตีเรา ก็ วันนี้เราก็ ขอลาไปก่อนนะครับก็ต่อเกมอื่นอันนี้ก็เป็นแบบ part เดียวจบครับก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ